จำไม่ได้
สวัสดีค่ะ พบกับ W KiDS Channel วันนี้เราจะมาหานมชอบในดวงใจของเราเลยค่ะ
เราจะต้องหานมที่อร่อยที่สุด จะไปงงนม มาทายกันว่าเราจะชอบนมอันไหนที่สุด
มาพิสูจน์กันเลย เย้
ชอบกินนมอุ้มมิ้ว เพราะว่ามันกินอยู่ทุกๆวันแล้วก็อร่อย หนูชอบกินนมวัวแดงเพราะมันอร่อย หนูกินเร็วมาก หนูชอบนมวัวแดงเพราะว่ามันจืดดีแล้วมันก็เหมือนน้ำเปล่าไม่ต้องมีรสชาติอะไรเลยค่ะ หนูชอบนมอุ้มมิวเพราะว่าเรากินแล้วมันก็เย็นสบาย หนูชอบนมอุ้มมิวเพราะว่ามันอร่อย
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะว่าทุกคนจะเลือกนมที่ตัวเองชอบได้หรือเปล่า
ไม่ต้องหมดใช่ไหม
นมวัวแดงแบบนมวัวแดงแน่ๆเลย
ใช่อร่อยดีนะ มันจืดดีอ่ะ
ไม่อร่อย ไม่อร่อย
ไม่อร่อย อร่อยมาก ไม่อร่อย ไม่อร่อย ไม่
ไม่
รสชาติ ไม่มีรสชาติเลยมันน้ำเปล่า อร่อย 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 โอเค ไม่อร่อยเลยเนี่ยไม่เอาดีกว่า
นม
วัวแดง
วัวแหละวัวแดง
วัวแดง
วัวแดง
เด็กๆชิมแก้วที่สองเลยค่ะ นมถั่วก็อร่อยนะนมถั่วเหมือนนมถั่วเลยนมเล็กก็ซอยหรือเปล่าไม่ใช่ไม่อร่อย
อร่อยอยู่นะ
ว่าแม่พี่เบลมันไม่อร่อยก็อร่อยนะตัว
ไม่อร่อยสักนิดเลย
อร่อยมากเพราะว่ามันหวานแต่ว่าจะไม่ได้แต่แบบว่ามันก็ไม่ได้อร่อยมากแต่มันก็
ก็ประมาณนึงแหละเพราะมันหวานเกินไปอ่ะ และกระสอบ
ใช่เล็กกระซอย
เย้
ก็ดูอร่อยดีแต่ว่านมเมจินะหรือไม่ก็นมที่เรากินอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ผัดไม่รู้เลยว่ามันคือนมอะไรแต่
ไม่ใช่นมเมจิ
แต่นมที่สามกับนมที่หนึ่งก็คือแบบเหมือนกันมาก
ที่ประกอบกินอยู่
นมบัวแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นมบัว
ไม่ใช่นมที่เป็นยาใช่เดลี่โฮม
เดลี่โฮมเหรอ
แล้วไหนเป็นนม
ขวัญไม่ค่อยชอบนะ
อันนี้ใช่ไหมเอาขวัญเรียกไม่ถูกอันที่เป็นฝาฟ้าน่ะ
นี่เหรอ
ใช่ไม่ใช่เมจิ
ลองมาดู
ไม่ใช่ต้องเป็นนมแบบเค็มๆนมหมีแหละไม่ใช่ที่ว่านมย่านมย่าอ๋ออันนี้เป็นย่าเหรอแอนเคยกินแล้วต้องเคยกินแล้วอ่ะ
เบอร์3ใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะ
ได้อันนี้ก็ได้
number 4เบอร์5
เมจิบอกแล้วว่ามันเป็นเมจิ
ใช่ไม่รู้นี่นะ
เบอร์4เลยค่ะ
เบอร์4
เบอร์4คืออะไร
ลองดู
นมหมี
หมี
ไม่อร่อย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
อยากกิน
กินนมอย่างอื่นได้ไหมจะได้ล้างปากไม่อร่อยเลย
โอเคไหม
หนูขอกินนมนี้นะผัดชอบนี้
เบอร์4นมหมีใช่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 ต้องใช่เย้
เบอร์5เลยลูกเบอร์5เลย
คุณได้นมวัวแดง
ก็เหมือนกันแหละ เหมือนนมวัวแดงเหมือนกันแหละ
นี่อร่อยอยู่นะ
แต่เหมือนชอบเนี้ยมากที่สุดอ่ะ มันหวานมากที่สุดแล้วอันเนี้ย
เหมือนแบบนมที่เรากินอยู่แต่
ใช่ มันเย็นเย็น
หวานมัน
เย็นเย็น
มันเย็นเย็นมันอร่อยอ่ะ
มันจืดอ่ะ
ใช่นมที่เรากินอยู่ป่ะเนี่ย5เบอร์5มีเลือกกี่คนใครเลือกเบอร์5ยกมือขึ้นไปแล้วนี่ไงน้องแฝดเลือกเบอร์5ตามกินเบอร์6เลย
ใช่แล้วอันนี้แหละ อันนี้คือที่เรากินนมเมจิกเปล่านมเมจิก
มันเป็นยังไงคะ
มันแบบไม่มีรสชาติแต่มันก็มันถั่วถั่วนิดหน่อยฉันชอบนมที่ไม่ชัวร์สองอันเนี้ยกว่าอันนี้ว่าเบอร์6มันก็คล้ายๆที่เรากินตัว5มันน่าจะเป็นของเราที่เรากิน
มันก็
อันนี้ก็แบบมันถั่วถั่วนิดหน่อย
ต้นอยากกินเบอร์5อ่ะ
มันแบบมันในปากปุ๊บเลย
คือนม
นมมิ้วนมมิ้วไม่ใช่เล็กเกินไปไม่ใช่อันนี้ไม่ผ่านไม่เอาอันนี้ผ่านอันนี้ผ่านอันนี้ไม่ผ่าน
กินไปเรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกกันแล้วนะชอบที่สุดเบอร์ไหนพี่ชอบเบอร์ไหนเพราะอะไรบอกด้วย
เพราะว่ามันเย็นๆแล้วมันก็ไม่ได้ค่อยมีรสชาติมันกินง่ายดีอร่อยดี
ต้นบุญ
มันจืดๆมันอร่อยอ่ะ
เบอร์5
มันอร่อยมากเพราะว่ามันเย็นด้วยแล้วมันเหมือนนมที่เบลชอบด้วย อันนี้มัน3ขวดเลยชอบ
แค่ขวดเดียว
เบอร์1เบอร์5เบอร์6ฉันชอบ
156โอ้ยเทนเอ้ย
อันนี้คือเบอร์3เป็นแลคตาซอยมันหวานหวานแล้วมันก็แบบมีกลิ่นถั่วนะคะ
ถ้าคุณอยากกินให้หมด3อันเลย คุณไม่รู้นะว่าแทนจะกินไหวไหม3 ขวด
พัฒนาแทนไหวอยู่แล้ว
ว่าอะไรอ่ะ แทนเป็นนักกิน
ถ้าไม่มีนมกินเล่นก็ซื้อนมพวกนี้ก็ได้นะคะ
อร่อยมากเลยนะ มากินนมกันเถอะ จบไปแล้วการหานมสุดยอดในดวงใจของพวกเรา
แล้วก็อย่าลืมไปหานมที่ตัวเองชอบด้วยนะคะ
แต่ถ้าให้พวกเราแนะนำก็อยากกินนมหวานไปนะคะ
ถ้าใครที่แพ้นมวัวสามารถกินนมอย่างอื่นได้ เช่น นมแอลมอนด์ นม ถั่ว
สุดท้ายนะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย